สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะค,ครับีบที่ทะสำหรับที่มาที่ไปของหนังเรื่อง Moment So อ o v e รักแค่ไหนให้แค่นั้นนะคะแน่นอนว่าหนังรักเนี่ยทุกคนก็เล่ามากันเรียกว่าในโลกนี้ก็แทบจะทุกแง่มุมแล้วแต่ก๊อเชื่อนะคะว่าสิ่งที่ก๊อกำลังจะเล่าต่อไปนี้เนี่ย มันไม่ได้เหมือนกับหนังรักเรื่องอื่นแน่ๆนะฮะโดยเฉพาะ Moment of Love เนี่ยมีหนังรัก4ตอนซึ่งในแต่ละตอนมันจะมีความพิเศษ พิเศษจริงๆบอกเลยว่าในเรื่องเนี่ยเราจะซ่อนเซอร์ไพรส์เอาไว้อยากให้ทุกคน,นได้ติดตามชมและที่สําคัญนะครับเราก็มีโอกาสได้ทํางานกับน้องๆะะที่มีความสดใหม่แล้วก็มีความสามารถในการที่จะนําเสนอทั้งสี่เรื่องออกมาได้อย่างที่เราต้องการนะครับคือเรื่องเนี่ยเห็นว่าจะลงในตวัวมือด้วยที่เป็นครั้งแรกความยากง่ายเป็นยไงบ้างครับคือจริงๆแล้วนะครับตอนแรกกับ ยังไม่รู้จักวงตรงนะครับว่าเราก็ยังไม่รู้จักว่าเอ๊งานการฉายเมตาเวิร์สเนี่ยมันเป็นยังไงแต่พอมีการมาของที่ว v m นะคะที่เข้ามาคุยด้วยว่าเฮ้ยเราสามารถฉายหนังในโรงบนเมตาเวิร์สแล้วพร้อมกันทั่วโลกไม่ว่าจะคนดูประเทศไหนเนี่ยก็สามารถเข้ามาชมหนังของเราได้พร้อมๆกันเป็นรอบๆรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือสิ่งที่เราต้องการทํามาตลอดเพราะว่าการที่เราเข้าโรงหนังเนี่ยมันเป็นการ ให้คนต้องเดินทางใช่ไหมคะแล้วยิ่งถ้าอยู่จากทั่วโลกแล้วพอเราทำซีรีส์เรารู้ว่ามี international Fan เนี่ยเยอะมากทำให้การฉายบน metaverse เนี่ยมันทำให้ international Fan เนี่ยสามารถดูนหนังของเราได้แล้วเรู้สึกว่ามันเป็นการทำหนังที่ไร้พรมแดนไปเรียบร้อยแล้วค่ะตรงนี้มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่จุดเริ่มใหม่เป็นแบบใหม่แล้วก็เป็นเรื่องแรกของประเทศไทยซึ่งก็เพไม่แน่ใจนะว่าในโลกนี้ มีการฉายหนังแบบ m e t a v e เวิหรืออยังเพราะส่วนมากเราจะเห็นว่าจะฉายซีรีส์หรือหนังเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆแต่อันนี้นะครบอกเลยว่าเราจะมี m e t a v e เวิของออ Moment ์ซอฟท์เลขึ้นมาเองเลยค่ะ ทำงานของน้อาเป็นไงบ้างครับเจ้าคู่เป็นไงบ้างเหนื่อยนะเหนื่อยไหมบอกไเลยคู่ไหนเหนื่อยท่สุดอะบอกเลยว่าคู่ที่ไ่เคู่ที่ไม่เหนื่อยที่สุดก่อนอ้าวคู่ที่ไม่เหนื่อยที่สุดก็คือคู่เจมส์สมาร์ทสมาร์ทกับเจมเพราะว่าสมาร์ทกับเจมตอนที่มาเล่นของเราเนี่ยเขามีประสบการณ์มาเรียบร้อยแล้วนะตอนนั้นเนี่ยเขาเล่นซีรีส์มาแล้วฉันเนี่ยการทำงานมันก็ง่าย แลวเขาก็เป็นคู่ที่ซิงกันมาอยู่แล้วด้วยก็บอกเลยว่าทํางานกับเจมส์สมาร์ทเนี่ยง่ายมากเขาเล่นกันแบบว่ามีอินเนอร์ Inner รับส่งกันอยู่แล้วแต่3มคู่ตอนนั้นบอกเลยว่าปีที่แล้วเนี่ยใหม่กันมากเราซ้อมกันอยู่นานเนาะฟอดเนาะโอ้โหเรียกว่าเคี่ยวเข็มเรียกว่าตีความแต่และบรรทัดบรรทัดอ่านบทแล้วก็ต้องแบบตีความตีความ,วามตีความกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่า3มคนตอนนั้นใหม่มากแต่มั่นใจว่าตอนนี้ทั้ง3 เออทั้ง3คู่เนี่ยพัฒนากันขึ้นมากแล้วเพราะว่าฟอร์ด hmm. ก็มาเล่นซีรีส์แล้วใช่ไหมคะโด,ด่งดังพายก็ผ่านการเล่นซีรีส์เรื่องยาวมาแล้วเหมือนกันนนโฟร์ non fold, นะคะก็ผ่านมาแล้วเก็ Get, ก็เล่นแล้วเหมือนกันปั้นเราก็เอาไปเล่นซีรีส์เรื่อยๆเหมือนกันเพราะฉะนี้ทุกวันนี้เราก็มั่นใจว่าทั้ง8คนแล้วก็น้องๆที่มาสมทบอีกมาเป็นสิคนเนี่ยมีความสามารถแล้วแน่อนอนอยากให้แต่ละคน าเรื่องที่พี่พฟอดกัเลยแล้วผมตอนผมก็เมื่อกี้อย่างที่บอกเขาเป็นตอนของนักแสดงครับที่แบบแคสเท่าไหร่ก็แคสไม่ได้อะไรยเงี้ยอินไหมอินไหมช่วงนั้นคือช่วงเป็นช่วงที่แคสไม่ได้จริงเป็นชีวิตที่แบบแค้บ่อยมากแล้วแคสไม่ได้จนเขารับเขียนบทมาท่คือเราอินมากแล้วแคสไม่ได้จนชีวิตมีแต่ความผิดหวังเป็นคนที่แบบทำอะไรก็พ่ายแพ้ไปหมดอะไรอย่างเงี้ยจนจำเป็นต้องหาบางสิ่งบางอย่างเพื่อมาทดแทนความพ่ายแพ้ไปตรงนั้นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งนั้นคืออะไรเนี่ยอยากให้เขาติดตาม ไปก่อนไปก่อนไปก,ก,ก่อน่ะอะพ<ะ>ี่เจมมามาเล่าหน่อยพี่เจมมา,มา,มา,าครับ่อนนี้ก่อนไปเจเรมส์ทักทันมาครับผมก็ตอนของเจงออบสมาร์ทเนาะก็เป็นไมเคิลเชอร์โรแมนนะครับผมก็ในเรื่องก็เป็นเป็นเป็นคน่สองคนที่มาเจอกันในจังหวะที่ คนหนึ่งอาจจะยังมีความคุกมีเรื่องราวอดีตของเขาอยู่อะไรเงี้ยครับก็เลยมันจะทำมันก็อาจจะทําให้มีมีความแบบเฮ้ยไม่ลงไม่ไม่ลงล็อกอะไรเงี้ยครับแล้วก็ก็เลยทาให้ตัวของสมาร์ตเองประมาณแบบว่าคนนึงก็มีปัญหาชีวิตของเองแล้วอีกคนนึงก็เหมือนกับเป็นแบบรักแรกพบอะไรอย่างนี้ซึ่งซึ่งสองอย่างนี้มันจะเข้ากันได้ยากใช่ก็ต้องไปดูว่าเขาจะทำยังไงเพื่อให้บอกว่าความรักมันลงตัวได้ใช่ฝากด้วยครับ อ่ะคู่นี้มั่งคู่นี้มั่งครับผมก็ตอนของผมกับโฟนครับชื่อตอนว่า My ex boyfriend ใชครับก็ตามชื่อเรื่องเลยครับเป็นเพื่อนสนิทคิดไม่ซื้อก็เป็นผมนนกับโฟร์ที่แบบว่ารอดูสร้าๆแค่นี้งหรอก็บอกประมาณว่าเหมือนโฟนก็ดบมาชอบผมแล้วแบบมาบอกนะครับตอนสมัยมัธยมปลายก็เป็นแบบว่าวัยแบบว่ากำลังวัยรุ่นนะครับแต่ว่าผมเี่ย ลึกๆก็ชอบเขาแต่ว่าปฏิเสธไปเพราะว่าในผลบางอย่างที่อาจจะไม่มั่นใจหรือว่าอาจจะไม่ยอมรับแล้วก็พอถึงจุดๆหนึ่งที่แบบว่าเราจบช่วงมหาวิทยาลัยไปแล้วกลายเป็นว่าผมเนี่ยกลับไปหาเขาอีกครั้งเพราะว่ารู้สึกว่าเรายอมรับแล้วว่าเรารักเขาแต่ว่าความรักหลังจากนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีปัญหาอยู่ปัญหาใหญ่เลยแหละใช่ครับแต่ก็เป็นปัญหาเรื่องอะไรเราติดตามครับใช่ครับ คูปานบ้านเจ็ดบ้านพม่อยากรพวงผมกับพี่เกดนาครับก็ก็เป็นตอนมาเรียนเตอร์เนาะก็คือเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องราวของน้องที่พยายามจะสอบเข้าแต่ว่าก็สอบเข้าไม่ได้ทีพ่อแม่ก็เลยส่งมาเรียนกับิวเตอร์นะครับผมมาหาคุณครูใช่ครับผมก็เป็นรักใส่ในฮะใส่ใส แต่เรื่องขอเรื่องนะครับจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามเลยครับผมติดตามด้ครับอยาก้ที่กมสดท้ายะคะแล้วก็จะแอร์ลงเท่าไหร่อะไรยังไงจได้เลยครับได้ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องรักแค่ไหนให้แค่นั้นนะคะ Moment So l ซอฟซึ่งเรื่องนี้นะคะจะเข้าโรงเป็นอีเวนต์นะคะเข้าโรงเป็นอีเวนต์ช่วงปุมพา 14กุมภาพันวันเวนทายเจอกับ Moment ์ซอฟต์เลิฟรักแค่ไหนให้แค่นั้นได้เลยแต่ไม่ได้ฉายแค่ในโรงเป็นอีเวนต์เท่านั้นนะคะเรายังฉายบน m e t a เวิร e สโ m e n t ต์ซอฟต์ซึ่งซื้อขายตั๋วเหมือนซื้อขายตั๋วหน้าโรงปกติเข้าโรงนะดูได้ในมือถือของตัวเองนะคะก็สามารถดูได้พร้อมกันทั่วโลกค่ะ14กุมภาพันธ์ค่ะที่ไหนอะไรไงครับ ต้องเข้าไปดูที่ไหนตัวเมตาเวิร์สตัวเมตาเวิร์สก็คือตัวเมตาเวิร์สของ Moment s o f ฟท e เลเลยค่ะนะซึ่งเดียเด๋ยวเขาเรียกว่าหลังจากนี้นะ,ะเราจะมีการประกวดนะประกวดสร้างตึกสร้างตึกบนเมตาเวิร์สของ Moment Soft l ์เซึ่งตึกนั้นเนี่ยก็จะมีข้อมูลมีอีเวนต์มีพื้นที่ต่างๆในการทำกิจกรรมร่วมกันแต่เราจะประกวดสร้างตึกก่อนนะฮะแล้วเราจะค่อยๆ PR ว่าจะเข้ามาในตึกของ Moment Soft l ์เได้ยังไงนะฮะ เราก็จะค่อยๆหลังจากนี้ประมาณมก,กราคมพาร์นี้ค่ะเราก็จะค่อยๆให้ข้อมูลข่าวสารกับคนดูเรื่อยๆแน่นอนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ใช่ไหมครับเรายังไม่เคยมีหนังฉายบน m e t a เวิร์มาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้เวลากับการ PR การประชาสัมพันธ์การที่เราจะออกไปพบปะสื่อแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันมีหนังออน m e t a เวิร์นะแล้วการที่มีหนังออน m e t a เวิร์เนี่ยจะออนในรูปแบบไหนอย่างไรเนี่ยมันคงใช้เวลาสั้นๆบอกกันไม่ได้เรก็อยากให้ ผู้ชมนะคะติดตามติดตาม moments of love แล้วก็ติดตามช่องทางว่าเฮ้ยการฉายบนเม t เวิร์สมันน่าสนใจแบบไหนก็ว่ามันล้ำสมัยนะคะว่าอาวตาชาเป็นยังไงก็ว่าเรามาดูหนังในบนเม t เวิร์สกันก็น่าจะดีค่ะโอเค,คุนะครับขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ